ทุกคนเคยเห็นคลิปแบบนี้มาบ้างไหมครับ
ขาผมเพราะว่าเลือดมันเพิ่มได้นะครับผมหลังจากที่ผมสังเกตดูตะกี้ครับผมกลับมานี่ ตัวน่าเกลียด
เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว mod Twilight Forest เป็น mod ที่ดีและสนุกมากๆในยุคนั้น และในวันนี้พวกเราทั้งสามคนจะมาย้อนวัยเด็กของพวกเรากัน โดยที่ภารกิจของพวกเราคือฆ่าบอสทั้งหมดของ mod นี้ นากา Twilight Lich มิโนทอร์ ไฮด้า Night Phantom Snow Queen เยติ และ ยู อาร์ Gas ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว หยิบน้ำหยิบขนม และไปรำลึกความหลังพร้อมกันใน Minecraft Twilight Forest ป่าสนธยา
จุดที่
ไป เริ่ม
ไปไหน
ไปเลยไปเลย
หมู่บ้าน หมู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเจอหาไม่เจอ
เอ้า อะไรนะ
ไม่ได้ไปด้วย
อ๋ออ๋อยังไม่เจอใช่ไหม โอเคเราต้องเจอพร้อมกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่อยู่ไหนอะฝั่งไหน
เออเราเจอพร้อมกันเรา
โอเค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 งั้นเดี๋ยว reaction พร้อมกันใหม่นะ โอเคไหมเชี่ย
เฮ้ย
ไหนอะยังไม่เจอ
เฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้าน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยหมู่บ้าน
หมู่บ้านหมู่บ้าน
ไหน
หมู่บ้าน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 
หมู่บ้าน
ไอ้นาข้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาหารอาหารอาหาร
เฮ้ยอาหาร
นาข้าว
โอ้โหนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตกู
เน็ตทู ขวาน อ้าว
เอาเอาเชี่ยนี่ มันไม่ มันไม่แชร์เลือดโว้ยไป ไปหาเพชรกัน
ลงนี้เหรอ
เออลงงี้ไปเลย วัดดวงไป
ขุดดิ่งเลยปะขุดดิ่งไหมขุดดิ่งไหมคนละรูปะ
ถ้าให้ตายก็ตาย ดิ่ง
ได้ได้
คนละรู
ดิ่งดิ่งอ่ะคนละรู
เชื่อใจเชื่อใจ
มาดิ
คนละรูไอ้เหี้ยกูบอกว่าคนละรู
เชื่อใจ
เคยได้ยินสุภาษิตที่พูดว่าตุ่นอยู่ๆรูเดียวกันไม่ได้ปะล่ะ
นี่เหรอเขาเคยพูดไว้เหรอ
อันนี้มันไม่ใช่ตุ่นมัน
เออ
Enderman นะดิ
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
อย่าขำห้ามขำ เออ
อะไรต่อแล้วลืมแล้ววะ
โอ้
เฮ
ไปไปไป้ไปไปไป
ย
นะจบเลยเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย มาแล้ว
มาเร็วโอ้โห
เฮ้ยนอนได้ไหมอยากนอน
เฮ้ย
นอน save เลยนี่
เอ้ยนอนได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เหรอวะ
ไม่ได้ปะ
ได้ดิได้เช้า
ไวไลท์อะ
อ้าว
ได้ อ้าว
เช้าไม่ได
อ้าว้
โอ้ my god
เฮ้ย โดนนูไอ้เชี่ย
เฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นู
ไม่ใช่เหรอ
มันตามมาถึงนี่เลยเหรอวะ
ไม่อันนี้อันนี้คือเรียบร้อยนะ save อะไรเรียบร้อยนะโอเค
อืมเอา save ใหม่เหรอ
ไปสำรวจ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 ตามมา
ปะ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 
กูไม่รู้แหละ ให้กูไปตอนไหนก็ไปตรงนั้นแหละ
เฮ้ย โอเว่น
ว่า
มีข้างหน้า
มีมีขอโทษนะมีเตียงมาไหม
ไม่ได้มีอ่ะไปตีคนแกะปะ
อ้าว
เฮ้ย กูมี
โอ้ย
เฮ้ย
มึงเป็นตัวเลมอนเหรอ
<laughs>
โอเค ขอขอเตือนไว้ก่อนนะใครที่เป็นคนใครใครที่กลัวงูก็สามารถข้ามไปได้นะครับ แต่พวกกูสามคนข้ามไม่ได้ตามนั้นคือจบ
งั้น โชคดีเอา
มันอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงเจอเรานะเจอเราเจอเราเจอนี่นี่นี่ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
เฮ้ยเจอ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 มาแล้ว
ไปไปไหนอ่ะ ตาย
กวางนั่นมันกวาง
อ๋อ
<laughs> นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มามา
นี่นี่นี่ไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ย
จริง
กูไม่เอา
ไอ้คนน่ากลัวมึงดูดิ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เออเอาปะล่ะ
ไอ้เหี้ยงูหางกระดิ่งเว้ย
มันพุ่งระวังพุ่งมันพุ่งมันพุ่ง
ตีมาตัวเพียง
มันอ่อนมันอ่อนตัวนี้มันอ่อนตัวนี้มันอ่อนตัวนี้มันอ่อนมาก
เอ๋ย
ตัวแรกตัวแรกอ่อนอยู่แล้ว
พุ่งมาแล้ว
พุ่ง
มันมึนอยู่หัวมันมึนหัวมันมึนหัว
โกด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 
เอามันไม่ได้มึนหัวเหรอ
อะไรอะไรจะพุ่ง
โอ้ยพุ่ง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 
พุ่งเหรอมึงพุ่งพุ่งสาวะ
พุ่ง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 
ว้ายเชี่ยเอาดีๆนะก็ซื้อสู้ไปขนลุกไป
พุ่งเหรอ
เออเอาดิเอาดิ
อุ้ย
เฮ้ยไม่ขอโทษ
โอ้ย
ตาย
โอ้โหไม่ได้ตั้งใจ
จริงปะ
เหลือนิดเดียวแล้วกลายเป็นหนอนละหนอนน้อย
นั่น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 
หนอน
ทีนึง
นั่นนั่น
น้อย
ทีนึงทีเดียวทีเดียว
จุง
เดียววันทิตลาด
วันฮิตเอ้
ตายเออ
ย
เก่งมอสอะ เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมเข้าได้
เขาได้แล้ว แล้วซอมบี้อ่ะ
ตามมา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 ตามกูมาเข้าเข้าเข้า
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
let's go let's go let's go เฮ้ยเอาแล้วกูเจอบอสชิบหาย
เข้าเลย โอเว่น
โอ้แล้วหลอดหลอดเลือดบอสมาแล้วว่ะ
แล้ ว ทำไมกูตีไม่เข้า กูตีไม่เข้า ตีตัวนี้เหรอ
โอ้โหโคตรแรงโอ้โห
ทำไงทำไงนะทำไงนะอันนี้ทำไงนะ
ต้องต้องให้ต้องให้มึงเห็นอีสองตัวดำๆไหม
โอ้เกิดสเกล
อ่ะ
มึงมึงมึงต้องตีตี
มายังไงเนี่ย
Ender Pearl ที่มันยิงมาใส่ตีไปใส่บอสที่มีโล่สีทอง
ตีไปใส่บอสที่มีโล่สีทอง
อ้ายสัตว์
ใช่
โอเค
เออเนี่ยสวย
โดนไหม
โดนแล้วหนึ่ง
โอเคเข้าใจแล้วหลบหลังบอส อ๋อกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
มาดิมาดิ
ไปละ กูกูง่วงมากเลยอะ
บอสจะตายแล้วนะโล่โล่จะแตกแล้วโล่จะแตกแล้ว กูเองมาดิ
เอ้ยนี่แหละ
หมดโล่แล้วเอาเลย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 
เออตีเลยตีตี ตีคุ้ม หัว
ซอมบี้อ่ะ
เฮ้ยมันถือดาบแทนแล้ว
เดินมาแล้ว โกรธ เฮ้ยเฮ้ย
ตีวับ ตาย
เออเออเออ
เออเออ นี่เหลือแต่มงกุฎเลย
เออ
อุ้ยสวยมาก
ใส่ได้ไหม
โอ้ยดูดิ
ทำดีว่ะ เชี่ย มาดูกล่องโอ้โหโอ้โหไปเร็วมาก
<laughs> ไปเร็วมาก
ไม่ได้หยิบอะไรนะบอกไว้ก่อน
นี่เล่นสิ่งนี้
โอ้ยสวย
อุ้ย
ผมสวยๆเออ
เอ้ยอยากได้อ่ะอยากได้ในโลกเราอ่ะ
เราทำบ้านให้ใหญ่กว่านี้หน่อย
เออ
อันนี้นี่ฝั่งนี้แล้วก็อันนี้ฝั่งนี้ เฮ้ย ปะ
โอเคงั้นเดี๋ยว เราจะเดินไป ทางนี้นะ
โอเคปะ let's go
มันสวยไหมอ่ะ
เฮ้ยข้างล่างเหมืองอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
โอเว่น
ฮะอะไรนะ
กูเจอเหมือง
ไหน อุ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมึงกูไม่ชอบแมลง
อะไร เฮ้ย
ไอตัวเนี้ยเหรอที่บอกอ่ะพ่นไฟอ่ะ
กูก็ไม่ชอบ
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่อะไร
ไอ้เหี้ยคนเหี้ย
โอ้กูช่วยกูช่วย
เอ้า
โอ้เสียงระเบิด
เฮ้ยเจอบอสแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว
เจอบอสแล้วโอเคไหม พร้อมขุดนะสามสองไป
มา
summon ดึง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 
ลุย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 
ดูมึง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 ดู
โอเคกูไม่ต้องทำแล้วกูฟาร์มแล้ว
ขอปล่อยเมาส์ขอปล่อยเมาส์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 
เอา
มึงอากาศเป็นไงบ้างวะช่วงเนี้ย
เก็บ
เฮ้ย
อากาศ
ของก่อน
สบายดีนะฝนตกด้วย
ใช้ได้นะกูว่า เก็บของเก็บของ
อืม
เอาตายเลยเหรอ
เอ้าเฮ้ยมันบั๊กเหรอตายได้ไงอ่ะ
นะฮะ ห้องเธอว่า
ตื้อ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 
หนึ่ งดึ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 ง
ไหนไหนต่อไปหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
นี่เออ
นี
นี่่
ชื่อนี่ไงนี่
เฮ้ยเข้าได้แล้วนี่
เข้าได้แล้ว
โอ้ ไว้เฮ้ย สเกลเหรอ
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。
อืมอืม
ว้าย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 
ดูปีศาจ อะไรอ่ะ
ว้ายว้ายว้าย
โอ้โหตัวมันเริ่มเลย
fuck
ว้าย ไปตัวที่สี่
ตัวที่สี่แล้วค่ะ
นี่แหละข้างหน้านี่เลย
อุ้ยแต่ตัวนี้
นี่ไงนี่ไง
ตี
ตีตี
อ้าว หัวหัว
ฮะ
ฟังเสียงดีๆมันจะวูวู โอ้โหแล้วโอ้โหแล้ว โอ้ย โอ้โห
ตี ตีตี
ตี
เออ
ทีเดียว
เอ้า
เออ
ตื่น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 
เอ้ ยไม่หัวแล้วเว้ย
ไปไปต่อไป let's go
ปลาไข่ฟรี ไม่ไม่ยากไม่ยาก
เฮ้ยอยากเห็นหัวอยากไป
นี่ไงโอเว่นนี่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 
อะไรข้างหลังเหรอ
ใช่ใช่นี่นี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เอาวางวางวางดูดิ เออ
ของจริงว่ามึงจำได้ไงวะทะลุมาห้องนี้ได้นะ
เชื่อเหรอ
เฮ้ยเอาแล้วกูเจอบอสเลย
เฮ้ยเจอบอสเหรอ
ตีมันดิตีมันตีมันตีมัน
แล้วตีไงอ่ะแล้วตีไงอ่ะ
ตีไปเลยตีไปเลย
อย่าบอกนะว่านี่คือบอสอ่ะ
คือทุกตัวเลยเหรอโอ๊ย
อันนี้คือมันง่ายขนาดโอ้ยเฮีย
เฮ้ยมันมันไกลอ่ะไอเชี่ยมึงไม่เกี่ยว มึงวางเตียง safe เดี๋ยวนี้
ไม่มีไม่มีไม่มีเตียงไม่มีเตียง
มีไหม
โคตรแรงชิวโคตรแรง
อย่าอย่าให้มันโดนตีอย่าอย่าให้มันตีเราพอ นี่ยากก็เหรอนี่บอสเหรอ
ไอเนี่ยบอส อีกตัวหนึ่งหลัง
บอสเนี่ย
ไหนอะ
ให้เขาสงสัยเรื่องที่ผ่านมา
อืม
ทีเดียวเออ
โคตรง่าย
โห อ้าว ง่ายกว่า
อุ้ยกูเอาหมดกูเก็บหมด
อุ้ยโอ้ย
อุ้ยได้ได้กูได้อยู่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับปึ้ง
เอออ่ะฮะ
ไอ้ชื่อ
นี่
อ้าว
หัวเป็น
คือหัว
ฮะ
งี้เหรอ
ฮะ
นี่คือนี่คือหัวมันเหรอ โอเคไป
เอาไปไว้อันแรกไป
ไปไปตัวต่อไปเลย
เอาไปไว้อันแรก
เอาไปไว้แทนงูก็ได้อะ
มันคือบอสเหรอ
ใช่
แต่มันเป็นแค่ spawner เองนะ
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงโว้ว
เฮ้ยดูมีพลัง
โอ้ยโอ้ย
เออมันทำอะไรของมันมันเต้นมันเต้น
โอ้ยเจ็บอยู่เข่ง
มันเต้นมันเต้นมันเต้น
มันเต้น
มัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเจ็บ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยหนาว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 
เจ็บว่ะ เฮ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยไปไปไป
เหนื่อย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 หรอเหนื่อยหรอเหนื่อยหรอเหนื่อยหรอ
เหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อย
ยิงธนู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  โอ้โห กูเบิร์ด
เฮ้ย เฮ้ยมันจับกูยก
เบิร์ดโคตรแรง กูเบิร์ดโคตรแรง โอ้โหโคตรง่าย
เออ
ฟังก่อนไปไปกันต่อเลยได้ไหม
ตัวตัวต่อไปอยู่ในหิมะเหมือนกันเป็นมันหาหาปราสาท
ไปดิ
อ๋อเป็นปราสาทหิมะอยู่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่หิมะเหมือนกัน
โอเค โอเค let's go แล้วเจอแล้วเจอแล้วลุงลุง
เออเนี่ยแหละลุงลุงอ่ะไปไปไป
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาไล่โอเว่น
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
มึงเห็นบนฟ้าปะ
นี่แหละนี่แหละอันนี้แหละ
โอ้ my god เหมือนจะถึงแล้ว
เนี่ยข้างบน เจอเลย
โอ้ my god Snow Queen
อืม
อืม กูขุด
อืม
กูขุด
อืม
น้องครับน้องไหวหรือเปล่า
อืม อืม
น้องโคตรง่าย
อื ม
อืม
อืมอืม อืม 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 อื
อืม
ม เอาหมดแล้ว
โอ้โหกูตีโคตรแรงไอ้เหี้ย
จริง
<laughs> ว้ายพวกนี้
อันนี้เป็นเยติก่อนนะสามสองปึ๊บ
เอ้ยเหลือตัวเดียวนี่หว่าทั้งนั้นอะ <laughs> ดูหน้ามัน็ดิ
แล้วก อันนี้เป็นตึ้ง
เชีย
เหลือยู
เฮ้ยอันนี้เหลือตัวสุดท้ายจริงปะเนี่ย
เหลือยูอาร์แกนละ
โอ้ย
ไม่รู้อ่ะตอนเด็กๆไม่เคยดูถึงตอนนี้เฮ้ยมี puzzle
ใช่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 เออเนี่ยแหละปราสาทแก๊สเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ my
ฉันประดับงู
แม่ฟัง
หุ้ย
อุ้ยโอ้โห
มาแล้ว
What the fuck
บอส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 เหรอ
บอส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 
เฮีย
เครื่องไหนวะ
เครื่องนี้วะ เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้ ดูดดูดดูดเออนี่ไงตีตี
ตีเหรอตีเหรอ
ตีตี
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
โอเคโอเค รอรอไปเครื่องใหม่รอไปเครื่องใหม่
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องหน้าห้องหน้าห้องหน้า ห้องนี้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 ล่อมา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  เอานะเอานะ กดแล้ว
โอเคตีตีตี
ตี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 
เตะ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 
เออ
เออ โอ้ โอ้ my god
อ้าว
วู้
ดื้อดื้อดื้อ
ตัวสุดท้าย
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อ แผกเฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
เออเท่เท่
มันขยับด้วยเท่ โอเคครับ
เอาเอาไอ้นี่ไปแลกแลกกลับไป
ตามนั้น
ครบ
ข้างหน้าไหม